ครับท่านผู้ชมครับเราลงมาจากดอยผ้าห่มปกแล้วนะครับ ซึ่ง ดอยผ้าห่มปกก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นดอยที่สูงอันดับสองนะครับของประเทศไทยนะก็รองจากดอยอินทนนท์นะครับ แล้วก็อันดับสามอันดับสามก็ดอยหลวงเชียงดาวนะครับ ซึ่งแอดมินเดี๋ยวจะรีวิวนะครับจากดอยผ้าห่มปกนะครับ ตอนนี้ลงมาที่ฝางละ แล้วก็เติมน้ำมันเรียบร้อย แล้วก็กำลังจะเดินทางนะครับไป จังหวัดเชียงรายกลับบ้านนะครับ ไปหาเด็กๆ แล้วก็ไปเคลียร์เรื่องอะไรต่างๆที่ เรายังทำค้างๆอยู่ยังทำไม่แล้วเสร็จนะครับ จริงมาโซนแม่อายตรงนี้ก็มีปั๊มเอสโซนะแอดมินก็ไม่ได้มานานก็ ไม่อันนี้คือตามต่างจังหวัดนะถ้าท่านมั่นใจว่าปั๊มไหนอยู่ปั๊มไหนโอเคให้ท่านกลับไปเติมปั๊มนั้นก่อนอย่าไปหวังน้ำบ่อหน้านะครับ บางทีอ่าก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์กับมีปั๊มปิดนะครับ หรืออ่าปั๊มมันแบบ สภาพมันแบบมันเก่าหรือมันมันไม่ไม่น่าไว้ใจนะมันเอาแน่เอานอนไม่ได้ถ้าไม่มั่นใจอะไรตรงไหนก็จัดตรงนั้นเลยครับ นะประมาณนั้นครับ นี่นะครับอ่า ทางขึ้นดอยผ้าห่มปกบ้านเล็กในป่าใหญ่ตอนนี้ก็คือโซนแม่อายครับ ท่านผู้ชมแม่อายนะครับมีปั๊มปตท มีปั๊มเอสโซนะนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ โซนของไอ อันนี้ที่ว่าการอำเภอนะครับแอดมินเคยมาจัดประชุมมาอะไรที่นี่นะก็เป็นอำเภอเล็กๆของจังหวัดเชียงใหม่นะครับชายแดนเพราะว่าด้านหลังภูเขาด้านหลังอำเภอที่มีเขตสันปันน้ำเนี่ยก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านแล้วนะครับประมาณนี้ครับ ท่องเที่ยวของแม่อายนะครับก็มีวัดท่าตอนนะครับก่อนที่จะ เลี้ยวลัดเลาะออกไปเขตชายแดนนะครับของ อ่า แม่จันเชียงรายนะครับก็มองขึ้นไปบนยอดก็จะเห็น อ่า เจดีย์เห็นวัดสวยๆนะครับก็ไปเที่ยวได้นะครับ ก็บรรยากาศชิลๆข้างบนก็มีร้านกาแฟกาแฟ นะครับสบายๆสไตล์เก๋งนะครับไปกันได้ ไปโดนกันได้ครับ อืม เป็นตัวอำเภอเล็กๆนะครับ ประมาณนี้นะแตกต่างจาก ฝางสิ้นเซิงครับ ช่วง ท่าตอนช่วงแม่อายนะครับช่วงห้วยปูอย่างเงี้ยเป็นช่วงที่วิวที่ผมชอบนะครับเพราะว่าบรรยากาศมัน วิวมันเขียวมันสวยนะครับปีนี้เนื่องจากว่ายังไม่มีการเผาเราก็น่าจะทำความตกลงอะไรกับประเทศเพื่อนบ้านหรืออะไรสักอย่างหรือเปล่านะครับปีนี้เผาน้อยนะ นะครับ เผาน้อยเผาน้อย ลืมปิดสัญญาณ เตือนออกนอกเลนนะครับ ตัวใหม่แอดลีดมาแล้วเด้อเตือนออกนอกเลนใส่มาสักทีนะครับอ่าโอเค ช่วงนี้จะสวยนะครับ มองขึ้นไปด้านบนนะครับ ไม่รู้อยากจะให้ทุกท่านโฟกัสจะเห็นป้อมปืนของเมียนมาอยู่บนหัวเราเลยนะครับ อ่า มันก็แปลกๆดีเหมือนกันนะครับ อ่าแอดอ่ามองดูให้ดีนะครับ จะเห็นนะ ป้อมแบบใหญ่มากนะครับ ถ้าท่านอยู่บนท่าตอนเนี่ยจะจะเห็นชัดเลยนะครับ อ่าภูเขาอยู่ข้างบนนั้นเป็นเขตสันปันน้ำแล้วนะครับ ประมาณนี้อ่าเดี๋ยวจะซูมให้ดู อ่านั่นแหละครับ นั่นแหละครับ ป้อมปืนนะ นี่อ่าไม่รู้ชี้ให้เห็นหรือเปล่านะครับ ประมาณนี้คือบรรยากาศ ท่าตอนนะครับ ท่าตอนดูไปดูมาจะเจริญกว่า ตัวอำเภอแม่อายอีกนะนะครับ เป็นตำบลนะท่าตอนเนี่ย นะครับเห็นป้อมประการข้างบนนะครับ ที่เห็นชัดเลย เป็นของประเทศเพื่อนบ้านนะของเมียนมานะครับด้วยความเจริญเนี่ยด้านซ้ายนะครับ ก็ จะเป็นวัดท่าตอนนะครับ โอเค ท่าตอนแม่สลองก็สี่สิบโลครับ นะครับบรรยากาศ ตรงนี้โค้งนี้ก็จะเหมือนโค้งโค้งอำเภอแม่สวยนะครับ แต่ว่า เป็นแม่อายนะครับ คนละแม่กันนะ ก็ไป แป๊บเดียวครับ สูงชันมันก็จะเป็นช่วงขึ้นขิวสไตล์ครับท่านผู้ชมครับในโซน อำเภอแม่อายนะครับ โดยเฉพาะช่วงตำบลท่าตอนอย่าเพิ่งห้าวอย่าเพิ่งซิ่งนะครับ เพราะว่าแถวนี้ไม่มีต้นขับขี่นะ แล้วก็ เรามีเพื่อนร่วมชาตินะครับ มีหลายเผ่าพันธุ์นะ ก็บางคนก็จะมีประสบการณ์มีความรู้เรื่องการขับขี่การขับรถบางคนเขาก็ไม่มีนะครับ ก็ต้องระมัดระวังเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันนะครับ อย่าเพิ่งซิ่งนะ เดี๋ยวให้ออกไปจากเขต ท่าตอนหรือเขตเมืองก่อนสักพักหนึ่งค่อยทำความเร็วนะครับ จากใจนะครับเตือนไว้ แล้วก็พอออกจากแม่อายนะครับ แล้วก็ออกท่าตอนมาก็จะเจอ ส้มเขียวหวานครับ ก็มีหลายๆสวนหลายๆที่ให้ทุกท่านได้ไปเที่ยวเยี่ยมชมไป แวะแชะชิมช็อปกันนะครับ เออเออ ครับเราจะเริ่มเห็นส้มธนาธรเห็นส้มอะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้สามารถที่จะตัดออกไป ดอยวาวีได้นะครับวันท่ามะแกงนะครับ แล้วก็ออกดอยช้างได้นะ แต่แอดไม่ได้ออกนะครับแอดจะก็จะไปแม่จันปกตินี่แหละไปรีวิวเส้นทางให้ทุกท่านขึ้น ดอยเขาเรียกอะไรนะ ดอยแม่สลองนะครับ บางทีขับรถด้วย พูดด้วยบางทีก็ลืมนะครับ ให้ทุกท่านได้ เห็นบรรยากาศอัปเดตกันถนนดีครับก็ ยัง ไม่สี่เลนนะครับ โซนบ้านท่ามะแกงโซนอะไรต่างๆเดี๋ยวมันก็จะมีเส้นทางให้ตัดออกไอ้นี่นะครับ ตัดออก ดอยช้างนะครับ
เนี่ยบ้านท่ามะแกงนะครับ
ก็มันจะมี จุดนะครับให้ให้ทุกท่านเนี่ยสามารถขับรถตัดออกดอยช้างนะครับดอยวาวี ได้นะครับ ดอยกาดผีนะสามารถเที่ยวได้อีกหลายดอยเลยนะครับ เอาที่แบบชอบที่ถนัดเลยนะครับ ผมนะชอบวิวช่วงนี้นะครับก่อนขึ้นกิ่วสไตล์นี่นะครับเขตออกจากท่ามะแกงนะครับแล้วก็ จะขึ้นกิ่วสไตล์เนี่ยครับวิวงามนะครับ งาม มันจะเวิ้งว้างนะครับทุก นี่นะครับบ้านเมืองงามตรงนี้นะออกดอยช้างได้ตรงที่รถตู้ไปนี่นะครับนี่บ้านเมืองงามท่ามะแกงนะครับ เราไม่ออกดอยช้างเด้อนะครับ เราที่ออกดอยแม่สลองนะครับก็สามารถเชื่อมกันได้หมด ทางลาดยางหมดนะครับแต่ก็ฝั่งนี้นะครับขึ้นไปจากบ้านเมืองงามออก ดอยช้างเนี่ยมันจะฝั่งขาขึ้นเขานะครับมันก็จะผ่านดอยวาวีดอยกาดผีนะครับแล้วก็ไป สิ้นสุดที่แม่สวยนะครับก่อนแม่สวยท่านสามารถตัดออกดอยดอยช้างได้ด้วยนะครับ มันจะมีทางลัดแอดมินเคยรีวิวทางลัดไว้ให้ด้วยสำหรับผมนะครับแล้วออกจากเมืองงามมาออกท่ามะแกงมานะครับแล้วเลี้ยวขวาโซนที่จะมา แม่สลองนะครับ โซนนี้คือวิวสวยมากนะครับนี่นะครับวิวมันจะเวิ้งว้างอันไกลโพ้นนะครับทุกท่านนี่นะฮะ โซนนี้ ขาตั้งกล้องอาจจะไม่เป็นใจบ้างอะไรบ้างก็ต้องขออภัยนะฮะ <laughs> นะครับ มันวิวมันเวิ้งว้างอันไกลโพ้นครับ อ่าให้ทุกท่านได้ดูอ่าโซนเห็นมอเตอร์ไซค์อะไรเยอะๆนี่ก็ระมัดระวังนิดนึงนะเพราะว่า เขาไม่มีต้นขับขี่นะครับ ระมัดระวังนิดนึง ถ้ายิ่งในช่วงเทศกาลเอออะไรเออที่ท่านมาเที่ยวนี่นะครับระวังอ่าเขาอ่าออกจากงานเลี้ยงออกจากงานอะไรมาอาจจะมีการอ่า นะครับกลุ่มๆอะไร มันแถบนี้มันบ้านๆครับอืม นี่นะ นี่ครับบรรยากาศ บรรยากาศสุดยอด อ่า อ้าว <laughs> นึกว่าเขาจะออกมาโต๊ะกระจายหมดเลย โค้งที่นี่ส่งนะครับ ส่งไปคุยกับรากมะม่วงนะ ระวังระวัง ครับ แล้วก็ร้านค้าร้านขายก็ระมัดระวัง อันนี้ออกแม่อายแล้วสักครู่ก็จะผ่านจุดนะครับที่ คิดว่าพีคที่สุดของหนึ่งศูนย์เจ็ดอีกจุดหนึ่งก็คือช่วงแม่อายนะครับ ขึ้น กิ่วสไตล์หรือขึ้นแม่สลองนะครับ ถนนก็จะยึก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 เมื่อก่อนอุบัติเหตุเยอะมากฝั่งจากกิ่วสไตล์ลงมาแม่อายก็จะมาเบรกแตกแล้วก็เสียชีวิตกันโอ้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้คือมีการตัดถนนใหม่ทำใหม่จนอ่าก็ก็ไม่ไม่ไม่เหลือไม่เหลือความเป็นเหลี่ยมแล้วถูกเขาเรียกว่าถูกลบเหลี่ยมหมดแล้วส่วนใหญ่ก็จะมาเรียบร้อยกันอยู่ข้างหน้านี่นะครับ ตรงสะพานเนี่ยอ่า ก่อนก่อนสะพานนะครับห้วยน้ำงามนี่แหละ นะเพราะมันจะลงเขายาวมาเลยแล้วมันก็จะโค้งโค้งแล้วก็รถใหญ่นะครับ มาวิ่งกันโซนนี้อะไรอย่างนี้นะครับ อ่าเส้นนี้ไม่ไม่ได้มีรถทัวร์วิ่งมานะ นะครับ ไม่มีนะอย่ามานะครับ <laughs> ถ้ารถทัวร์จะมาถึงท่าตอนก็มาจากหนึ่งศูนย์เจ็ดมาจากฝั่งเชียงใหม่นะจ๊ะ นะครับ ตรง อ่าห้วยน้ำงามนี่นะครับ เยอะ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 ต้องบอกเลยว่าเยอะอ่า มันจะมาหมดกันตรงนี้พอดีนะครับท่านผู้ชมครับ ลงเขาก็ลงมานะครับ ลงดิ่งๆนะครับ แต่ระยะทางไม่ไกลครับ ประมาณสี่โลห้าโล อ่าแต่ถ้าเป็นรถใหญ่รถตู้หรือรถ อ่า ทัวร์ถ้าเผลอหลุดมาก็ อ่า ไม่เหลือเหมือนกันนะครับ นี่ถนนขยายออกมาแล้วนะ นะครับ เมื่อก่อนนี่ก็เอาเรื่องนะ นี่ฮะ นี่มีรถใหญ่มานะครับ ถนนมันขยายแล้วครับ ถ้าไม่ขยายก็โอ้เขาวิ่งตัดกันได้สบายนะครับ เพราะมันกว้างนะ เป็นเมื่อก่อนนี่เอาเรื่องแต่จริงๆผมไม่แนะนำให้รถใหญ่มาเท่าไหร่ นะครับ แต่บอกว่ารถใหญ่อย่ามาอย่ามานี่ก็เห็นรถใหญ่วิ่งต่อหน้าเลย <laughs> นะครับ มันเอาเรื่องอยู่ได้ดูใน จี พี เอส ก็ประมาณนี้นะครับ แต่พอมันวิ่งสุดวิ่งขึ้นมาปุ๊บก็ดอยแม่สลองเลยนะครับ ก็เสร็จปุ๊บอีกยี่สิบโลก็ลงไปแม่จันเลยนะมันแป๊บเดียว นะครับ อ่าขามาจากเชียงรายหรือมาจากแยกจากอ่า รอยต่อเชียงใหม่เชียงรายของกิ่วสไตเนี่ยมัน อ่า มันเป็นภูเขานะครับ เป็นยอดเนินเขตสันปันน้ำนะครับสองจังหวัด มันจะลงยาวเนี่ยครับนี่เขตจังหวัดเชียงรายแล้วเห็นไหมครับ นี่เดี๋ยวเราจะขึ้นกิ่วสไตล์แล้ว นะครับยางพารา เดี๋ยวเราจะไปบ๊ายบายบทคลิปกันตรงปากทางขึ้นดอยอ่าแม่สลองนะครับ ซึ่งก็ไม่มีอะไรแล้ว ถ้าท่านถึงกิ่วสไตล์ก็เปรียบเหมือนอ่า น้องๆแม่สลองแล้วนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นโค้งนิดๆหน่อยๆพอได้ครับพอได้สนุก นะครับ ถ้าท่านมาจากเชียงรายอยากขึ้นแม่สลองเอาง่ายก็ให้ท่านมาหนึ่งศูนย์แปดเก้านี่แหละนะครับ แล้วก็เลี้ยวขวากิ่วสไตล์แต่ถ้าท่านมาทิศทางเชียงใหม่แม่อายเนี่ยนะครับ ก็ให้เลี้ยวซ้ายขึ้นนะ นะครับ เดี๋ยวก็ถึงครับ นะครับ ถ้ามองตรงนี้ก็จะเห็นเศษ เส้นแบ่งแดนเชียงใหม่เชียงรายนะครับ แล้วก็ ถัดไปสักไม่ไกลก็จะเป็นเขตแบ่งแดน ประเทศนะครับอีเยลี่ นี่คือช็อตสุดท้ายที่จะขึ้น กิ่วสไตนะครับ ที่จะขึ้น แม่สลองครับ ก็คือด้านหน้านี่แหละนะครับ สี่สิบกิโลเมตรจาก แม่อายนะครับ มา แม่สลองครับ เส้นนี้ถ้าที่เทียบกับที่เราผ่านๆมาถือว่าสบายๆสไตล์เก่งเลยครับ ครับ ข้างหน้านี่แหละครับ ก็จะขึ้น กิ่วสไตล์แล้วนะครับ ถ้าท่านใด จะไปแม่สลองก็เลี้ยวซ้ายนะครับ ท่านใดจะไป อะไรแม่จันเชียงรายก็ตรงไปนะครับ แล้วก็มีเส้นทางเข้าเชียงรายที่แอดมินเคยรีวิวไว้นะครับชรสี่ศูนย์สี่สี่นะครับออฟโรดบางจุดนะ นะครับตอนนี้เป็นแค่สี่คูณสี่นะครับ เพราะมันเป็น อ่าฤดูนี่นะครับรถทัวร์มาจอดนี่เยอะนะครับ เพราะว่าไปต่อมันค่อนข้างอันตรายตำรวจน่าจะดักไว้นะครับ นี่นะสี่ศูนย์สี่สี่ขึ้นซ้ายมือนี่นะครับอ่า นี่นะ สนุกครับถ้าฝนตก ถ้าเป็นลาดยางนี่ เที่ยวพนาสวรรค์นี่คือเรียกว่าฟินเลยทีเดียวนะครับ พี่พครับก็นะครับดอยผ้าห่มปกนะก็ท่านสามารถเที่ยวตามที่บอกนะครับ เที่ยวเรียงรายมาได้เลยตั้งแต่ เส้นทางทางที่นั่นที่ตะวันตกที่แอดมินรีวิวมานะครับ สามารถกางเต็นท์ดอยอินทนนท์นะครับ ตรงบ้านขุนกลางได้หรือขุนวาง นะครับ ก็ กางเต็นท์ได้นะครับ แล้วก็มาดอยหลวงเชียงดาวนะ ก็บ้านนาเราใหม่นะครับ หรือจุดชมวิวระเบียงดาวนะครับ ก็เป็นที่เก่าแก่ แล้วก็หรือไม่ท่านก็ถัดมาอีกนะครับ ก็ดอยอ่างขางนะครับ ก็สามารถกางเต็นท์ได้ พอดอยอ่างขางเสร็จนะครับ ก็จะมีอีกหลายที่นะครับ ตามที่แอดมินรีวิวก็มีดอยผ้าห่มปกนะครับ ดอยผ้าห่มปกสามารถกางได้หลายที่เลยนะ ดอยผ้าห่มปกเนี่ยมี เรียกเรือนประทับนะเรือนพระที่นั่งนะครับ ถ้าตรงยอดกิ่วลมคนเยอะก็ลงไปหน่อยตรง เรือนประทับแต่ว่าก็ทนทนเอาหน่อยก็ได้ครับเพราะมันหนาวเพราะว่าจุดกลางเต็นท์มันสูงกว่านะครับจุดกลางเต็นท์มันสูงกว่าดอยอินทนนท์นะก็ว่าบ่หนาวต้องผ้าห่มพอนะครับหนาวเข้ากระดูกเลยเพราะเขาห้ามก่อไฟนะครับก็เตรียมอุปกรณ์มาให้ให้ให้เพียงพอนะครับ ประมาณนั้นแล้วก็ ถ้าเยอะจริงๆอะไรจริงๆนะเอาฟินๆขนาดกำลังพอดีท่านก็ไปกลางที่ เรือนประทับนะครับโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ซึ่งตรงนั้นกลางได้สองจุดเลยก็คือตรง โครงการหลวงบ้านเล็กในป่าใหญ่หรือ เรือนประทับแรมบ้านเล็กในป่าใหญ่นะครับ ครับ ทางหลวงแผ่นดินนะครับหมายเลข หนึ่งศูนย์แปดเก้าหรือหนึ่งศูนย์เจ็ดจะมาทะลุตรงนี้นะครับ จะมาทะลุ ถนน พหลโยธินหรือทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งตรงนี้นะก็ หวังว่าทุกท่านก็น่าจะได้ไอเดียนะครับประมาณนี้ ตรงนี้เป็นอำเภอแม่จันนะครับ ซ้ายมือนี้นะครับซ้ายมือนี้ก็ไป แม่สายเชียงรายนะครับขวามือนี้ก็ไป เกิดอุบัติเหตุ <laughs> กำลังจะบรรยายนะครับขวามือนี้ก็ไป ผ่านกิ่วทับยั้งนะครับผ่านราชภัฏเชียงรายเข้าตัวเมืองเชียงรายไปพะเยาไปอะไรต่างๆนานานะก็น่าจะได้ไอเดียครับ ง่ายเลยมอไซค์ฝ่าไฟแดงนะครับมาชนรถเขาไฟเขียวออกมาจากทางทิศทาง กิ่วสไตล์หรือทิศทางแม่อายฝางนะครับ ก็ตามนั้นครับตอนนี้อยู่ถนนพหลโยธินนะครับด้านหน้าก็จะเป็นด่านใหญ่ด่านกิ่วทับยั้งด่านที่น่าจะ ดัก ยาเสพติดได้เยอะที่สุดแล้วนะมั้งในโซนเหนือหรือในโซนประเทศเรียกว่าก็ว่าได้นะครับ นะครับเหงาไม่เท่าตายนะครับเดินทางท่องเที่ยวเดินทางไปหาบรรยากาศใหม่ๆนะครับยังมีชีวิตอยู่ก็ยังมีค่าเสมอคนอยู่สู้ต่อไปครับผมก็ แอดมินก็มาถึงเชียงรายโดยสวัสดิภาพนะครับก็ปิดปิดทริป อ่าปิดทริปเดินทางนะครับท่องเที่ยว พาทุกท่านชมดอกนางพญาเสือโคร่งแล้วก็รวมถึงดอกซากุระแท้ๆของญี่ปุ่นที่ดอยอ่างขางด้วยนะครับแล้วเก็บบรรยากาศดอกนางพญาเสือโคร่งที่โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่นะครับก็เก็บมาเรื่อยๆยันดอยแม่สลองส่วนแม่สลองไม่ได้เข้าไปในรายละเอียดนะครับมาแค่ปากทางขึ้นปากทางขึ้นตรงนี้ไม่ใช่ว่าเริ่มปากทางตั้งแต่แม่จันนะปากทางก็คือจะเข้าตัวตลาดแม่สลองอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันอยู่กิ่วสไตล์ก็แล้วก็ผ่านมาให้ทุกท่านได้เห็น ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งศูนย์เจ็ดหรือหนึ่งศูนย์แปดเก้ามาทะลุ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข หนึ่งหรือถนนพหลโยธินยังไงบ้างนะครับก็น่าจะได้ไอเดียครับ CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับเออเออขอบคุณหลายๆเด้อ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ บาย